คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นสาวชาวเมียนมาที่ถูกพบว่าโดนฆ่ารัดคอผูกข้อมือด้วย เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำครับตอนนี้ตำรวจเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุเป็นคนร่วมชาติเลย
ค่ะ
ดีไม่ดีอาจจะเป็นสามีเธอด้วยคุณผู้ชม สามทุ่มเมื่อคืนวานนี้ครับตำรวจสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยรับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนฆ่า มัดมือนะผูกข้อมือผูกคอแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครปฐมเป็นห้องพักที่เขาแบ่งให้เช่าหลายสิบห้องเลยคุณผู้ชมคนเช่าก็จะมีทั้งคนไทยมีคนเมียนมาเยอะเลย จุดเกิดเหตุคือในห้องน้ำครับ ผู้ตายเนี่ยเป็นชาวเมียนมาเป็นผู้หญิงอายุสักยี่สิบห้าปี ตอนไปถึงนี่ก็ร่างของเธอเนี่ยอยู่ติดกับอ่างน้ำเลยครับ แล้วก็ใส่เสื้อแขนกุดสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำดูตามร่างกายพบว่ามีสายปลั๊กหม้อหุงข้าวสีดำเนี่ยรัดข้อมือจนแน่นเลยนะและที่ลำคอก็มีสายไฟสีดำผูกไว้กับขื่อห้องน้ำคุณผู้ชมแบบนี้โอ้โหสภาพศพ
ครับ
แพทย์ชันสูตรเบื้องต้นคาดว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันครับ ไปถามคนดูแลห้องเช่าแล้วก็พยานแวดล้อมทราบว่า สาวคนที่เสียชีวิตเพิ่งมาพักที่นี่ได้แค่สองเดือน แต่ว่าทางผู้ดูแลห้องเช่าเนี่ยไม่ได้ขอเอกสารประจำตัวของเธอเอาไว้ โดยผู้ตายกับสามีทำงานที่โรงงานน้ำแข็งครับปกติทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยแล้วฝ่ายภรรยามักจะต่อว่าสามีวันนี้ไม่ยอมทำงานเลยแล้วก็ทุบตีสามีตลอด แต่ครั้งนี้คาดว่าฝ่ายสามีอาจจะหมดความอดอดทนแล้วครับก็เลยทำร้ายภรรยาแล้วหลบหนีไป ตอนนี้เนี่ยยังติดต่อตัวผู้ชายไม่ได้ครับ เพื่อนที่ทำงานของผู้ตายบอกว่าช่วงสองวันมานี้นะ ไม่เห็นสองสามีภรรยาชาวเมียนมาออกไปทำงานเลยเฒ่าแก่ก็เลยให้มาตามที่ห้องแต่พอมาถึงห้องกลิ่นมาก่อนเลยฮะกลิ่นมาก่อนโชยออกมาจากห้องตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะอาจจะเป็นแมวตายหรือเปล่าบนหลังคาก็เลยปีนบันไดขึ้นไปดูปรากฏไม่ได้เจอแมวคุณผู้ชมเจอ ชาวเมียนมาที่เป็นผู้หญิงคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำครับเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองนครปฐมก็พยายามตามตัวคนร้ายอยู่คาดว่า น่าจะเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละที่น่าจะก่อเหตุครับเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
สองข่าวนี้หนักหน่อยนะข่าวดอมก็
ค่ะ